สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำข้อมูลมากลั่นกรองให้เข้าใจง่าย ๆ กันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจปัญหาที่หลายคนในหน่วยงานรัฐอาจจะกำลังเจอกันอยู่ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พัสดุนะคะ กับความท้าทายในการบริหารจัดการทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นหาของไม่เจอการติดตามสถานะครุภัณฑ์หรือว่าการจัดการสต็อกวัสดุแบบเดิมๆอะค่ะที่อาจจะคลาดเคลื่อนล่าช้าใช้กระดาษเยอะแยะไปหมด
ครับ ซึ่งความท้าทายเหล่านี้จริง ๆ มันกระทบโดยตรงเลยนะครับ กับประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงาน และก็อาจจะส่งผลไปถึงเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณด้วยนะครับ ถ้าเราจัดการทรัพยากรที่มีได้ไม่ดีพอ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุยกันถึงเครื่องมือดิจิทัลตัวหนึ่งชื่อว่า Plan-D นะคะ ที่เขาออกแบบมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาเรื่องพัสดุครุภัณฑ์ในหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะเลย เราจะมาดูกันค่ะว่าระบบนี้จะเข้ามาช่วยให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับทั้งเจ้าหน้าที่เอง ผู้บริหาร หรือแม้แต่ภาพรวมการบริหารทรัพย์สินของรัฐได้ยังไงบ้าง
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องการจัดการครุภัณฑ์ก่อนเลยไหมครับ จากเดิมที่เราอาจจะคุ้นๆกับทะเบียนคุมที่เป็นเล่มหนาๆนะครับการเปลี่ยนมาเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยทำให้การบันทึกข้อมูลมันละเอียดขึ้นเยอะเลย แล้วการค้นหาก็สะดวกขึ้นมากแค่ปลายนิ้วจริง ๆ ครับ
อ๋อค่ะ และเห็นว่ามีจุดเด่นเรื่อง QR code ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้มันทำงานยังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จุดนี้เด่นมาก คือเราจะติด QR code ไปกับครุภัณฑ์แต่ละชิ้นเลยครับ พอเราใช้มือถือหรือแท็บเล็ตสแกนเนี่ย ข้อมูลสำคัญสำคัญของครุภัณฑ์ชิ้นนั้นก็จะขึ้นมาทันที หรือถ้าเกิดว่าอะครุภัณฑ์ชิ้นนั้นเสียนะครับ ก็สแกนจาก QR code เดิมนั่นแหละ เพื่อแจ้งซ่อมได้เลยทันที
โห สะดวกมากเลยนะคะ แบบนี้ลดขั้นตอนลดเวลาไปได้เยอะเลยจริง ๆ แล้วเรื่องการคำนวณค่าเสื่อมราคาล่ะคะ ที่มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ระบบนี้ช่วยจัดการให้ด้วยไหมคะ
ช่วยได้เยอะเลยครับ ระบบสามารถช่วยคำนวณค่าเสื่อมราคาตามหลักเกณฑ์ให้อัตโนมัติเลยนะครับทำให้การปิดบัญชี หรือการทำรายงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันง่ายขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นมาก ถือว่าเป็นการเปลี่ยนการทำงานจากเดิมที่ต้องพึ่งพากระดาษ มาเป็นการจัดการข้อมูลแบบreal time เลยครับ
อืเท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ก็ตามของง่ายขึ้น ลดเวลาค้นหาเอกสารเก่าๆไปได้เยอะ ส่วนผู้บริหารเองก็ได้เห็นภาพรวมทรัพย์สินทั้งหมดแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ทีนี้พอเราพูดเรื่องครุภัณฑ์แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือ วัสดุสิ้นเปลือง การจัดการสต็อกแบบเดิม ๆ อาจจะเจอปัญหาคลาสสิกเลย ของหมดสต็อกไม่รู้ตัว หรือสั่งซื้อมาซ้ำซ้อนกัน ระบบคลังดิจิทัลใน Plan-D ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้มากครับ
เหมือนเคยได้ยินว่า มีเรื่อง AI เข้ามาช่วยด้วยเหรอคะ มันทำงานยังไง แล้วมันช่วยลดภาระเจ้าหน้าที่ได้จริงแค่ไหนคะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือระบบใช้ AI ช่วยอ่านข้อมูลจากเอกสารครับ อย่างเช่นใบส่งของหรือใบกำกับภาษี แค่เราอัปโหลดไฟล์เข้าไป AI ก็จะดึงข้อมูลพวกรายการจำนวนราคา มาสร้างเป็นรายการรับเข้าคลังให้อัตโนมัติเลย
โอ้โห AI อ่านให้เลย
ครับผม จุดนี้มันไม่ใช่แค่ลดเวลาคีย์ข้อมูลนะครับ แต่มันเหมือนเปลี่ยนบทบาทเจ้าหน้าที่เลย จากเดิมที่อาจจะเน้นกรอกข้อมูลอย่างเดียว ให้มาเป็นการตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลสต็อกได้มากขึ้นด้วยครับ
ฟังดูแล้วน่าจะช่วยลดงานที่ต้องทำซ้ำๆไปได้เยอะมากเลยนะคะ และอย่างการเบิกจ่ายล่ะคะ อันนี้ก็เป็นระบบออนไลน์ด้วยไหมคะ
เป็นระบบเบิกจ่ายออนไลน์เต็มรูปแบบเลยครับ ทำง่ายๆ เหมือนเราเลือกของใส่ตะกร้าสินค้าออนไลน์เลย พร้อมกับมี Workflow หรือว่ากระบวนการอนุมัติตามลำดับขั้นที่เรากำหนดเองได้ด้วยนะครับทำให้การเบิกจ่ายมันรวดเร็วขึ้น เป็นไปตามระเบียบ แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย เพิ่มความโปร่งใสให้หน่วยงานด้วยครับ
อืมทำให้กระบวนการตั้งแต่รับของเข้าคลังไปจนเบิกจ่ายมันดูมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรวจสอบได้ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดครุภัณฑ์เสียขึ้นมา การแจ้งซ่อมล่ะคะ ระบบนี้ช่วยตรงนี้ยังไงบ้างคะ
การซ่อมบำรุงก็เป็นอีกส่วนที่ระบบเข้ามาช่วยได้ดีครับ จากเดิมที่การแจ้งซ่อมอาจจะต้องผ่านเอกสารหลายขั้นตอน หรือตามเรื่องกันวุ่นวาย Plan D เนี่ยเขามีระบบ ticket ครับ ให้แจ้งปัญหาแล้วก็ติดตามสถานการณ์ซ่อมได้ง่าย ๆ เลย ข้อมูลจาก ticket นี้ก็จะเชื่อมไปสร้างเป็นใบแจ้งซ่อม มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ แล้วก็บันทึกประวัติการซ่อม ค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้ครบถ้วนในที่เดียวเลยครับ
การมีประวัติซ่อมละเอียดแบบนี้ มันมีประโยชน์มากกว่าแค่รู้ว่าซ่อมไปเมื่อไหร่ ซ่อมอะไรไปบ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อมูลประวัติการซ่อมและก็ค่าใช้จ่ายที่มันสะสมเอาไว้นะครับ จะช่วยให้ทางผู้บริหารเนี่ยวิเคราะห์ได้เลยว่าครุภัณฑ์ชิ้นนี้ซ่อมต่อไปมันจะคุ้มอยู่ไหม หรือว่าถึงเวลาที่ควรจะจัดซื้อใหม่แล้ว ถือว่าเป็นการใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ วางแผนบำรุงรักษาทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยยืดอายุการใช้งานของครุภัณฑ์แล้วก็ลดเวลาที่ของมันใช้งานไม่ได้ด้วยครับ
ค่ะ พอเราจัดการครุภัณฑ์จัดการวัสดุ แล้วก็เรื่องซ่อมบำรุงได้ดีขึ้นแล้ว ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกนำมาใช้ประโยชน์ต่อยังไงได้บ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องการรายงานผลให้ผู้บริหารทราบอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดแข็งสำคัญอีกอย่างของระบบดิจิทัลเลยครับ คือข้อมูลทั้งหมดที่บันทึกไว้ในระบบเนี่ย จะถูกนำมาสรุปผลให้เห็นภาพรวมง่ายๆในรูปแบบแดชบอร์ด ทำให้ผู้บริหารเห็นภาพรวมสถานะทรัพย์สิน สต็อกได้เลยในหน้าเดียว ไม่ต้องรอรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เหมือนมาก่อน
นอกจากนั้นก็ยังมีรายงานสำเร็จรูปให้เลือกใช้ได้หลายแบบเลยครับ เช่น รายงานทะเบียนคุม รายงานค่าเสื่อมราคา หรือรายงานการเบิกจ่ายวัสดุ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ช่วยสนับสนุนการตรวจสอบพัสดุประจำปีได้ดีขึ้นมาก แล้วก็ยังช่วยลดการใช้กระดาษด้วยระบบลงนามเอกสารแบบดิจิทัลด้วยครับ
โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะ เท่ากับว่าช่วยให้การตัดสินใจของผู้บริหารเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง แม่นยำ แล้วก็ทันเวลาจริง ๆ แล้วกระบวนการตรวจสอบต่างๆ ก็คงจะง่ายขึ้น โปร่งใสขึ้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ โดยรวมแล้ว Plan-D ก็เข้ามาช่วยเปลี่ยนกระบวนการทำงานด้านพัสดุและครุภัณฑ์ที่อาจจะเคยดูซับซ้อนยุ่งยาก ให้มันง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้มากขึ้นจริง ๆ ครับ
ซึ่งประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนเลยสำหรับบุคลากรภาครัฐก็คือทำให้เบาแรงลงไปเยอะเลยนะคะ ทั้งจากงานเอกสารการติดตามต่างๆ ในขณะที่หน่วยงานเองก็ได้ก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลทำให้บริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่ครับ และเมื่อการบริหารจัดการภายในมันมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น สิ่งนี้ย่อมส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ต่อความเชื่อมั่นที่ประชาชนจะมีต่อการดูแลและการใช้จ่ายทรัพย์สินของทางราชการ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
นั่นสินะคะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า นอกเหนือจากเรื่องประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย การที่ข้อมูลทรัพย์สินภาครัฐมีความโปร่งใสเข้าถึงได้ ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ผ่านระบบดิจิตอลแบบนี้ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมอง แล้วก็ยกระดับความไว้วางใจของประชาชน ที่มีต่อการบริหารจัดการทรัพยากรของหน่วยงานรัฐได้อย่างไรบ้างในระยะยาว